อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจาคันลองให้ไปปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
คือแบบท่อนสุดท้ายเว้ยคืออยากจะเดินไปหาแม่ ยืนตรงหน้าแม่ก็มองทางเดินจริงๆ
อ้าวแล้วแม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวก็ไป หลังจากร้องอันนี้จบ
แม่ใช่ป่ะแล้วก็จะเดินไปหาแม่
อยู่บนนี้เฉยๆแค่เดินเดินไปทางนี้
อ๋อเดินสมมติว่าขอบของ
ใช่ขอบของมินิ
แล้วก็ส่งร้อง
ส่งไปร้อง
อ๋อนึกว่าส่งไป
บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอขาถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโอยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจายคันลองให้ไปปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
วี หนึ่ง มีนครับ โอ้ที่แรกนึกว่า มีคู่ดูโอนะฮะ โอเคครับขอขอบคุณคุณแม่น้องมีนมากนะครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยครับ ฟังคอมเมนต์นะครับเชิญพี่ปังครับ
สวัสดีครับน้องมีนสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ รู้แล้วว่าทำไมน้องมีนถึงสวยคุณแม่สวยนี่เองนะครับ วันนี้นะน้องมีนเนี่ยสวยขึ้นผอมลงอีกแล้วซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ ยังคงมีความมั่นใจเป็นสาวมั่นอยู่ซึ่งดีมากวันนี้ชมเลยนะ dynamic ดีมากวิธีร้องเนี่ยนะครับ groove คำเนี่ยดีมากนะครับ ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากมีนิดนึงประโยคแรกที่เข้าร้องมาเนี่ยมันเพี้ยนนิดๆมีโน้ตแกว่งนะครับกับบางโน้ตที่เป็นโน้ตสูงๆหางเสียงที่ต้องไถนิดๆเนี่ยมันจะมีเพี้ยนสูงนิดๆนะครับแต่รวมๆแล้วดีมากครับชอบครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณตาลครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องมีน
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงนี้คุณตาลว่ามีนใช้น้ำเสียงที่เหมาะกับเพลงในทุกๆช่วงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำมีนใช้ได้ดีนะคะ แล้วก็ที่ชื่นชอบมากเลยคือ หน้าตาค่ะ มีความสุขมากเวลาร้องเพลงนี้ ซึ่งเราก็กำลังจะถ่ายทอดนี้ให้คนฟัง ซึ่งถือเป็นโชว์ที่ดีมากค่ะ ขอชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับมีนครับ วันนี้ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งนะครับที่ทำได้ดีนะครับก็อาจจะมีเกี่ยวกับความรู้สึกของที่มอบให้คุณแม่ด้วยนะครับอาจจะมีนิดหนึ่งตรงที่ร้องเนี่ยพี่ว่าบางครั้งเรามันอาจจะนุ่มนวลได้กว่านี้นิดหนึ่งนะครับมันยังมีบางคำที่ปล่อยรุนแรงไปนิดหนึ่งตอนหลังๆพอคุณแม่ขึ้นมานี่ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นเลยนะฮะ มีเสียงแกว่งอยู่บ้างมีเสียงแหบๆไม่รู้ไม่สบายหรือเปล่านะครับแล้วก็ วันนี้มีช่วงที่แบบช่วงต้นๆที่บางครั้งจะมีจะติดหลายๆครั้งแล้วล่ะคือเงยหน้ามากบางครั้งจะดูอึดอัดนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ไปพัฒนาตัวเองทำได้ดีแล้วครับวันนี้ครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เชียร์มีนโหวต วี หนึ่งครับ